สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการใช้งานตัวโมดูล PZEM ศูนย์ ศูนย์ สี่ ที ร่วมกับ netpie Platform นะครับ ตัวนี้ผมจะมีเอกสารแจกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดไปทำตามได้เลยนะครับ ในเอกสารค่อนข้างละเอียดนะครับ ตั้งแต่การต่อวงจรแล้วก็การดาวน์โหลด Arduino ไอ ดี อี หรือการลงไลบรารีอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆบางคนที่ทำตามแล้วยังมี Error ในส่วนของโค้ดอยู่นะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดโค้ดไปใช้งานอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ เข้ามาที่ตัว Google Drive นะครับ จะเห็นโฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Arduino หนึ่งจุดแปดจุดสิบเก้า นะครับ ให้คลิกขวาดาวน์โหลดนะครับ มาไว้ที่เครื่องของเรานะครับ จากนั้นนำไปไว้ที่โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ของผมอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ แล้วก็คลิกขวา extract here นะครับ หรือแยกไฟล์ลงที่นี่นั่นเองนะครับ เราจะได้มาโฟลเดอร์เป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิด Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ที่เป็นไฟล์แอปพลิเคชันนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเปิดหน้าตัวนี้มาแล้วนะครับ ให้มาที่ไฟล์ Preference นะครับ สังเกต path ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องเป็น path เดียวกันกับโฟลเดอร์ที่เรานำมาวางเมื่อสักครู่นะครับ อย่างเช่นของผมเป็นไดรฟ์ D Arduino Portable Sketchbook นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ตรงนะครับ ก็สามารถกดที่ Browse แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์นั้นได้นะครับ อย่างของผมไดรฟ์ D Arduino หนึ่งจุดแปดจุดสิบเก้า Portable Sketchbook นะครับ แล้วก็ Open จากนั้นนะครับ ตอนเปิดขึ้นมาตอนแรกนะครับ ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายถูกนะครับ ให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ หน้าคำว่า check for update on startup นะครับ เอาเครื่องหมายถูกออก จากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ไฟล์ Open นะครับ ตัวนี้มันจะมีโค้ดที่ชื่อว่า netpie อยู่ที่โฟลเดอร์ Sketchbook นะครับ มาที่ netpie แล้วก็เปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวนี้คือโค้ดที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็แก้ไขชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Client ไอ ดี Token นะครับ แล้วก็ Secret ที่เป็นของ Device ของเราที่หน้า netpie นะครับ ของผมก็เป็นตัวนี้นะครับ เอามาใส่ที่โค้ด Arduino นะครับ จากนั้นก็ Compile นะครับ พอ Compile เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกบอร์ดให้ถูกต้องนะครับ เลือกบอร์ดเป็น NodeMCU หนึ่งจุดศูนย์ เลือกพอร์ตให้ถูกต้อง แล้วก็อัปโหลดลงไปที่ตัวบอร์ดได้เลยนะครับ วงจรก็จะประมาณนี้นะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาแดชบอร์ดที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการนะครับ เพิ่มลดตัว widget ได้นะครับ ตรงหน้าแดชบอร์ดของ Device นะครับ เราจะมีแท็บ feed ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกราฟของข้อมูลที่ไหลเข้ามานะครับ ตรงนี้เราสามารถ Export ไปใช้งานได้นะครับ ก็กดที่ทางขวาตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Export นะครับ ก็ Export ไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในไฟล์เอกสารนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆที่ทำตามไฟล์นี้แล้ว ยังโค้ดไม่ผ่านนะครับ ก็ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ